ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เรือเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย วันนี้ก็มาฟังเรื่องราวในท้องเรื่องของพระนางสามาวดี แต่ว่าประวัติเดิมของพระนางสามาวดีที่เข้ามาเป็นเอกอัครมเหสีของพระเจ้าเทนจบไปแล้ว แต่เรื่องจริงๆข้างหน้ามีมาก วันนี้ก็มาว่ากันถึงประวัติของพระนางวาสุนทัตตา ที่เป็นอัครมเหสีคนที่สอง ความมีอยู่ว่าใกล้ๆกับเมืองโกสัมพี มีอีกเมืองหนึ่งที่ว่ากรุงอุเชนี มีพระราชามีพระพนามพระเจ้าจันทประโชติ เป็นพระราชา ความจริงบ้านแคว้นดินแดงติดกัน น่าจะเป็นมิตรกัน แต่ว่าพระเจ้าประจันตประโชตินั้น ทราบข่าวว่าพระเจ้าเทนมีมนต์พิเศษแล้วมีพิณพิเศษ สามารถจะเรียกช้างเรียกสัตว์ในป่ามาใช้ได้ตามความประสงค์ จึงมีความปรารถนาจะจับพระเจ้าเทนบรมกษัตริย์ ให้พระบาทเท้าเธอบอกมนต์ให้ อาจจะขอกันเฉยๆก็อายใจ จึงปรึกษาอมาตย์ข้าราชบริพาร อมาตย์ข้าราชบริพารก็กราบทูลว่าไม่สำเร็จพระเจ้าค่ะ พระเจ้าเทนนี่มีฤทธิ์มีอำนาจมากยากที่พึงจับได้ จึงหารือกันว่าควรจะทำยังไง ก็แต่ที่ประชุมตกลงว่าควรจะทำช้างปลอม เอาสารเป็นไม้มาสานเป็นช้างทำเป็นช้างยนต์ แล้วก็มีคนอยู่ในช้าง60 คน เรียกว่าดึงสายยนต์งวงก็ขยับได้ขาเดินได้หัว สั่นได้เหมือนกับช้างจริงๆทำไว้ในที่ไกลทำเหมือนกับว่าช้างจริงๆเดินไปเดินมาแต่ช้างใหญ่มากสูงมากเป็นพิเศษ เพราะว่าจุคนตั้ง60 คนมันเท่าช้างธรรมดาไม่ได้ เอาไปปล่อยไว้ใกล้ๆเขตแดนของพระเจ้าเทนคือเมืองโกสัมพี แล้วก็ซุ่มกองทัพไว้ทั้งสองข้างทางในป่าลึก ซุ่มไว้ตั้งใจว่าพระเจ้าเทนยังไงยังไงก็ต้องการช้างตัวนี้แน่ ต่อมาพรานป่าเห็นเข้าเห็นช้างนี้ขาวผ่องเผือกขาวทั้งตัว ซึ่งตามธรรมดาช้างเผือกในเผือกเฉพาะจุด แต่ช้างตัวนี้เผือกทั้งตัว แล้วก็ใหญ่โตมโหฬารมีสง่างามกว่าช้างธรรมดามากเธอก็อยู่ไกลเข้าไปใกล้ไม่ได้ ยังไปกราบทูลให้พระเจ้าอุเทนทรงทราบ พระเจ้าอุเทนก็ยกทัพไปตามสมควร ไปถึงก็ดีดพิณแล้วก็ร่ายมนต์ให้ช้างมาหา ร่ายเท่าไรก็ช้างมันไม่ใช่ช้างข้างในมันเป็นคน ไอ้ตัวช้างก็เป็นช้างสายมันก็เดินหนีเรื่อยๆท่านก็กวดไปเรื่อยๆมันก็ไม่ทัน ในที่สุดก็เปลี่ยนจากช้างขี่ช้างเป็นม้า ม้ามันวิ่งเร็วกว่าคนอื่นเขาขี่ช้าง ก้าวไปไม่เร็วทัน พระเจ้าเทนก็วิ่งเข้าไปใกล้ช้างถลำคลำเข้าไปในเขตของพระกรุงอุเชนี ตอนนั้นปรากฏทหารที่ซุ่มอยู่สองข้างป่า ออกมาจับพระเจ้าเทนได้นำไปถวาย พระเจ้าจันทปัชโชต บรรดากองทัพของพระเจ้าเทนเห็นเจ้านายถูกจับก็ยับยั้งอยู่ชายแดน ยังไม่กล้าจะล่วงล้ำเข้าไปเกรงว่าเขาจะฆ่าเจ้านาย และก็คอยฟังข่าวว่าถ้าเจ้านายถูกทำร้ายเมื่อไรก็จะโจมตีเมื่อนั้น นี่อันตรายใหญ่มันจะเกิด พระเจ้าประจันตปโชตเมื่อจับพระเจ้าเทนไปได้แล้วก็นำเข้าไปเฝ้า แล้วก็กล่าวคำโดยสรุปว่าขอพูดย่อๆว่าขอเรียนมนต์ สำหรับเรียกสัตว์ พระเจ้าเทนถามว่าท่านจะไหว้เราได้ไหม ถ้าไหว้เราได้เราจะให้เรียน ถ้าไหว้เราไม่ได้เราไม่ให้เรียน พระเจ้าประจันตประโชติก็บอกเราไม่ไหว้ท่าน พระเจ้าเทนก็บอกว่าถ้าท่านไม่ไหว้เราเราก็ไม่ยอมให้เรียน ศิษย์ที่ไม่มีความเคารพในครูเรียนกันไม่ได้ ท่านจะขังหรือท่านจะฆ่าเราก็ตามใจท่านเป็นอิสระในร่างกายของเรา ในตอนนั้นพระเจ้าเทนยืนและไม่แสดงความเคารพ พระเจ้าประจันตประโชติถามว่าทำไมจึงไม่แสดงความเคารพเราในฐานะที่เราเป็นพระราชา ท่านก็บอกว่าท่านเป็นพระราชาของคนอื่น เราถือว่าท่านจับเรามาเป็นเฉลย ในเมื่อเราเป็นเฉลยของท่านเราเป็นศัตรูกันจะไหว้กันทำไม เมื่อถึงเมื่อไหว้ท่านท่านอยากจะฆ่าเราท่านก็ฆ่า ท่านอยากจะขังก็ขังไม่ใช่ไหว้แล้วหลุดไป ถึงแม้ว่าจะปล่อยไปเราก็ไม่ไหวในฐานะเราก็เป็นกษัตริย์เหมือนกัน ก็พูดอย่างนักเลง แต่พระเจ้าจันทประโชติก็ไม่มีเจตนาจะฆ่า คิดว่าเราจะต้องการเรียนมนต์ให้ได้ต้องการมนต์เท่านั้น ยังถามว่าถ้าหากว่าเราจะให้คนอื่นเรียน และคนอื่นไหว้ท่านท่านจะสอนไหม พระเจ้าเทงก็บอกว่าถ้าใครไหว้เราได้เราก็สอน ว่าเจ้าประจันตประโชติคิดในใจว่าเรามีลูกสาวอยู่คนหนึ่งชื่อว่าสุนทัตตาแต่ไม่ได้บอกนะ กลับบอกว่าฉันมีหญิงคนหนึ่งเป็นหญิงค่อม เธอเป็นคนหลังค่อมจะให้ไปเรียนมนต์กับเธอ แล้วก็ให้ไหว้เธอแต่ว่าเรียนอยู่ในม่านนะท่านยืนอยู่นอกม่าน หญิงค่อมนั้นไหว้ท่านอยู่ในม่านท่านจะให้เรียนไหม พระเจ้าประจันตพระเจ้าอุเทนก็บอกว่าให้เรียนถ้าไหว้ได้ก็ให้เรียน ในฐานะที่ท่านจะเรียนต่อเราก็ไม่ว่า จึงได้ส่งพระเจ้าอุเทนไปขังไว้ ในที่ขังโจร และตัวเองก็ดื่มน้ำชัยนะเรียกน้ำชัยบาลอยู่3 วัน ต่อมาพระเจ้าอุเทนก็ถามผู้ควบคุมว่าพระราชาของเจ้าไปไหน จับเฉลยได้มันน่าจะฆ่าและจะลงโทษยังไงก็ว่ากันไป แต่พระราชาของเจ้ามีนิสัยคล้ายผู้หญิง ไม่ได้เป็นพระราชาที่แท้จริงไม่สมศักดิ์ศรีในการเป็นพระราชา นายผู้คุมก็มาบอกให้ฟัง ต่อมาพระเจ้าประจันตประโชติก็เรียกลูกสาวมาคือพระนางวาสุนทัตตา บอกว่าเวลานี้มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นโรคน้ำเต้าเรื้อนเป็นโรคเรื้อนน้ำเต้า แต่ว่าเขามีมนต์ดีมนต์ของเขาสามารถเรียกสัตว์ในป่ามาใช้ได้ตามความประสงค์ พ่อต้องการให้เจ้าไปเรียนมนต์นั้นแต่จะกั้นม่านไม่เห็นหน้ากัน ประเดี๋ยวไอ้โรคเรื้อนน้ำเต้ามันจะติด เจ้าอยู่ข้างในเรียนมนต์ยกมือไหว้เขาจะอยู่ไกลๆไม่เป็นไรเพราะเขาเป็นอาจารย์ ขอเรียนมนต์จากเขาแล้วพ่อจะเรียนต่อ ลูกสาวก็ยอมรับขั้นถึงวันเวลาก็ไปขอเรียน เจ้าหน้าที่ให้สัญญาแล้วปรากฏว่าพระเจ้าเทน สอนไปสอนมาสอนมาสอนไป เธอก็จำไม่ค่อยได้ ได้หน้าลืมหลังได้หลังลืมหน้า ท่านก็เลยโกรธ บอกอีค่อมปากหนา คล้ายกับปากกระโถน มนเท่านี้ทำไมมึงจำไม่ได้ สอนเท่าไรไม่รู้จักจำพระนางวาสุนทราก็ตกใจ ว่าไอ้โรคเรื้อนน้ำเต้าเนี่ยมันดียังไงจึงได้โกนด่าว่าไอ้โรคเรื้อนน้ำเต้าทำไมมาปรามเราอย่างนี้ กล่าววาจาหยาบคายนี่เราไม่ได้เป็นหญิงค่อม เราเป็นบุตรสาวของพระราชามีนามว่าวาสุนทตา ทำไมจึงมาดูถูกดูหมิ่นอย่างนี้เป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ เมื่อต่างคนต่างทะเลาะกัน ท่านพระเจ้าอุเทนก็บอกใครบอกว่าใครบอกมึงว่ากูเป็นโรคเลือดน้ำเต้า ไอ้ความโมโหเกิดขึ้นพระนางก็เปิดม่านเข้าไปดูพระเจ้าอุเทนต่างคนต่างเปิด เจอหน้ากันโอ้โหที่ไหนได้ แม่หญิงค่อมกลายเป็นสาวงามที่น่ารัก เป็นสกุลลุนชาติของพระราชา แต่ว่าในเรือนน้ำเต้าก็เป็นพระราชาเหมือนกัน ที่พระเจ้าประจันตประโชติป้องกันอย่างนั้นก็เกรงว่าสองคนนี้รักกันจะเกิดได้เสียเป็นผัวเมียกัน แต่ที่ไหนได้ เมื่อต่างคนต่างเจอกันต่างคนต่างเห็นกันต่างคนต่างรู้เรื่องกันเรื่องมันก็ลงเอยกันได้ ก็เลยเป็นสามีภรรยากันอยู่หลายวัน เรียนแบบนี้หลายวันในที่สุดเรียนไม่ต้องจบ พ่อถามลูกสาวว่าเรียนจบหรือยังลูกสาวก็บอกว่ายังพระเจ้าค่ะ ยังพระเจ้าค่ะทุกวัน แต่ก็ไปเรียนทุกวันพ่อถามทีไรก็บอกยังไม่จบพระเจ้าค่ะ ต่อมาพระเจ้าเป็นวันนักขัตฤกษ์ เป็นจะมีงานใหญ่ในเมือง พระเจ้าเทนบอกว่าบอกภรรยาบอกเราควรจะหนี แต่ขืนอยู่อย่างนี้มันไม่ปลอดภัยถ้าเขาจับได้แต่ว่าตายด้วยกันทั้งคู่เพราะเป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ฉันเองก็อยู่ในฐานะเฉลย พระนางวาสุนทตาก็ยอมรับว่าจะหาทางให้ ในตอนกลางวันวันรุ่งขึ้นจึงเข้าไปเฝ้าพระราชบิดา กราบทูลว่าการเรียนมนต์จนจบจวนจบแล้วพระเจ้าค่ะ แต่ว่าต้องได้สมุนไพรอันหนึ่งจัดเป็นยามาประกอบกับมนต์ ถ้าได้สมุนไพรอันนี้มาประกอบกับมนต์แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จหมด ต้องการอะไรได้สมความปรารถนา พระเจ้าประจันตประโชติพระราชบิดาก็ถามว่าต้องการอะไร เธอก็บอกว่าสิ่งที่ต้องการก็คือหนึ่งพาหนะ และก็ประตูสำหรับออก พาหนะตัวหนึ่งกับประตูสำหรับออกพระเจ้าประจันตประโชติก็ทรงอนุญาต ว่าประตูไหนที่เจ้าต้องการ เจ้าออกได้ประตูนั้นโดยไม่มีการขัดข้องจะสั่งไว้ ต้องการพาหนะตัวไหน ที่มีกำลังเดินไวก็เอาได้ เลือกเอาตามความประสงค์ แต่พระนางบอกว่าการไปหาโอสถอันนี้ต้องไปเวลากลางคืนพระเจ้าค่ะ ไปเวลากลางคืนในยามดึกเพราะว่าจะต้องสังเกตดวงดาว ถ้าดาวนั้นขึ้นทางทิศไหนโอสถอยู่ทิศนั้นจึงจะปรากฏ ถ้าดาวไม่ขึ้นโอสถกายสิทธิ์นี่ก็ไม่ปรากฏกาย หมายว่าต้นสมุนไพรจะไม่โผล่ พระเจ้าพ่อก็ตกลงทุกอย่างให้มันได้เถอะอีกคราวนี้แหละ อยากจะได้มนเขากลายเป็นได้ลูกสาวต้องเป็นเมียเขา ตามพระบาลีท่านบอกว่าพระเจ้าประจันตประโชติมีภาณะที่มีความสำคัญอยู่ห้า ได้แก่หนึ่ง นางช้างคือช้างตัวเมีย ชื่อภัทวดี เดินไปได้วันละ50 โยชน์ มีทาสคนหนึ่งชื่อว่ากากะ เดินไปได้วันละ60 โยชน์ มีม้าอยู่สองตัวคือม้าเวละกังสิ และม้ามุชเกสิเดินไปได้วันละ100 โยชน์ แล้วก็มีช้างนาลาคีรีตัวหนึ่ง เดินไปได้วันละ120 โยชน์ ตามข่าวอานิสงส์อันนี้ท่านบอกว่าในสมัยก่อนพระเจ้าประจันตประโชติเป็นคนรับใช้ของอิสระชนคนหนึ่ง ในวันหนึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าเวลานั้นว่างจากพระพุทธศาสนาแต่มีพระปัจเจกพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าเข้าไปบิณฑบาตในเมือง มารดลใจชาวบ้านที่เตรียมตัวในการใส่บาตรให้นั่งเฉย ท่านเดินไปตลอดสายไม่มีใครใส่บาตรที่มากลับออกมา พญามารยังแปลงกายเป็นชายคนหนึ่งเข้ามายกมือไหว้ถามว่าพระคุณเจ้าไม่มีใครใส่บาตรหรือ พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านก็มีญาณเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้า ท่านก็เลยบอกว่าเจ้าทำไม่ให้เขาใส่บาตรเขาไม่มีใครเขาใส่ แล้วก็มารก็บอกว่าเข้าไปใหม่ครับผมจะบันดาลให้เขาใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้าก็บอกว่า ฉันไม่เข้าไป ถ้าฉันไม่มีกินฉันจะอยู่ด้วยอำนาจธรรมปีติ เป็นว่าท่านทราบว่าถ้าขืนเข้าไปมารจะดลใจชาวบ้านตบมือหัวเราะเยาะพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์นั้น ต่อมาท่านเดินมาเจ้านายของประจันตประโชติในเวลานั้น เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเข้า สงสัยว่าบาตรทำไมจึงเบาจึงถามพระคุณเจ้าว่าได้อะไรบ้างไหมครับ เข้าไปบิณฑบาตได้อะไรบ้างไหมพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ตอบว่าอัตตถาก็อาตมา เดินเข้าไปแล้วแล้วก็เดินกลับออกมา ท่านไม่ได้บอกว่าได้หรือไม่ได้ ท่านก็เข้าใจว่าคงไม่ได้อะไรมาจึงนิมนต์ท่านให้หยุดก่อน เพราะจะยืนยันว่าจะใส่บาตรก็ไม่แน่นอนว่าของจะมีหรือไม่มี ขอพระคุณเจ้ายืนคอยผมตรงนี้ก่อนครับสักครู่หนึ่ง ท่านก็รีบเข้าบ้านถามแม่ครัวว่าอาหารสำหรับฉันเสร็จแล้วหรือยัง ก็ตอบว่าเสร็จแล้วจึงได้เรียกคนใช้ในคืนคนใช้มาคนหนึ่งบอกนี่พ่อคุณ คนในบ้านใครที่จะว่องไวเท่าเธอนะไม่มี มีเธอคนเดียวเท่านั้นที่มีความว่องไวกว่าคนอื่น ฉะนั้น เธอจงเอาอาหารนี่รีบไปใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้าที่ยืนคอยอยู่ที่นั่น เมื่อไปแล้ว นายคนนั้นก็รีบไปรีบอาหารแล้วก็วิ่งไปใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้า และอธิษฐานว่าธรรมใดที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นแล้ว ขอผมเห็นธรรมนั้นด้วยเถิดขอรับ และก็ในฐานะที่ผมวิ่งไปแล้ววิ่งมา ด้วยความเร็วหลังต้องตากแดดประเภทนี้ ต่อไปในภายหน้าให้ผมมีภาณะสามารถ จะมีภาณะได้5อย่างคือได้ตอนนี้ คือ1ภาณะที่เดินนี่50โยชน์60โยชน์100โยชน์120โยชน์ พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ให้พรว่าเอวังโหตุ ว่าเจ้าปรารถนาสิ่งใดค่อยได้สิ่งนั้นสมความปรารถนา และให้พรต่อไปว่าสิ่งที่ต้องการแล้ว ปรารถนาแล้วจงพลันสำเร็จแก่ท่าน ขอความดำริทั้งปวงจงเต็ม ดังพระจันทร์ซึ่งมีในดิถี15 ค่ำ สิ่งที่ต้องการแล้วปรารถนาแล้วจงพลันสำเร็จแก่ท่าน ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มดังแก้วมณีชื่อว่าโชติรส ตามที่คำแปลอย่างนี้ก็อย่างที่พระท่านเรียกว่ายะถาวริวหารนั่นแหละเขาแปลนี่แปลเต็ม เป็นนั้นว่าอาศัยที่ภาณะข้าพเจ้าประจันวโชติมีอย่างนี้ พระนางวาสุนัตตาจึงเลือกเอาช้างนาลาคีรี ที่เดินได้วันละ120โยชน์ซึ่งไม่มีภาณะตัวใดตามทัน แล้วก็นำเงินไป1กระสอบ นำทองคำไป1กระสอบ ขึ้นหลังช้างเวลาดึกก็พาพระเจ้าเทนขึ้นหลังช้าง ออกทางประตูที่ต้องการไม่มีใครทัดทานได้เพราะพระราชาอนุญาตไว้ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ทหาร ทราบข่าวว่าพระนางวาสุนัตตา พาพระเจ้าเทนขึ้นหลังช้างไปก็ทราบได้ทันทีว่าหนีแล้ว เวลานี้ เฉลยหนีแล้วพาลูกสาวไปด้วย หรือว่าลูกสาวพระราชาพาจะเฉลยหนีก็ยังว่ากันไม่ได้ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร รวมความแล้วพระเจ้าเทนก็สั่งทหารติดตามทันที พอเวลารุ่งสว่างทหารเข้าไปใกล้ พระเจ้าเทนยังโปรยเงินเรี่ยรายหมดกระสอบค่อยๆโปรยทีน้อยๆเรื่อยๆไปช้างก็เดินเรื่อยไป บรรดาทหารทั้งหลายเจอเงินเข้าทำไงแต่คราวนี้ ถ้าจะตามไปมันก็เสียผลประโยชน์ยังไงไงเอาได้ไปก่อน ต่างคนต่างช่วยกันเก็บเงินแย่งกันเงินอยู่พักใหญ่ใช้กันช้างก็เดินไกลไป เมื่อเก็บเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตามไปใหม่นี่ตอนนี้ใกล้ถึงชายแดน พระเจ้าเทนก็โปรยทองเรี่ยรายอีก คราวนี้ผู้ทหารลืมช้างอีกโปรยทองอีกครั้งหนึ่งเก็บทองอีกครั้งหนึ่ง เป็นว่าช้างตัวนั้นเดินเข้าเขตของเมืองโกสัมพี บรรดาทหารของพระเจ้าเทนบรมกษัตริย์พระบาทเท้าเธอ ก็วิ่งเข้ามาล้อมพระราชาไว้แล้วก็นำเข้าพระนคร เป็นนั้นว่าพระเจ้าเทนก็สถาปนาพระนางวาสุนตาเป็นอัครมเหสีคนที่สองนี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เรื่องนี้ก็ต้องรวบรัดกันหน่อยทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าเรื่องยาวถ้าต่อไปก็ยาวอีกนั่นแหละ รวมความว่าพระเจ้าเทนมีภรรยาคนที่สอง ชื่อว่าพระนางวาสุนทัตตา นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็อยู่กันด้วยความเป็นสุข ความจริงเรื่องของพระนางวาสุนทัตตานี่จบแค่นี้จบจริงๆแต่พระนางสามาวดีไม่จบ เพราะว่าเป็นพระนางวาสุนตานี่เป็นมเหสีแล้วก็เงียบเชียบไม่มีข่าวอื้อฉาวเลย เป็นนั้นว่าเวลานี้เวลาก็เหลือ5 นาทีเป็นเวลาที่เราจะคุยกันในเรื่องคติของธรรมะ เป็นนั้นว่าในเวลานี้ที่เราฟังเรื่องข้าพเจ้าประจันตประโชติ ความจริงท่านอยากได้เกินไปอยากได้มนต์ ถ้าจะเป็นมิตรกันมันก็จะดีกว่านี่จับเจ้าของเมืองเข้ามาเป็นเฉลยศึก ในที่สุดต้องการมนต์ของเขาแต่ลูกสาวของเราต้องเสียไป แต่ความจริงก็ไม่น่าจะคิดอะไรมากในเมื่อได้ลูกเขยเป็นพระราชาเช่นเดียวกันก็เป็นของไม่แปลก แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท ตัวละครในท้องเรื่องทั้งหมดพระเจ้าประจันตประโชติก็ดี พระเจ้าเทงก็ดี พระนางวาสุนทัตตาก็ดี เวลานี้ไม่มีตัวไม่มีตนแล้ว ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าต่างคนต่างตาย เมืองโกสัมพีก็อาจจะมีชื่อเป็นเมืองอะไรก็ไม่ทราบ แล้วก็เมืองอุเชนีกรุงอุเชนีก็เช่นเดียวกัน เวลานี้ในเมืองแขกยังมีชื่อนี้หรือยังไงก็ไม่ทราบรวมความทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจังมันเป็นของไม่เที่ยง ถ้าเราจะถือว่าเราจะทรงชีวิตอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยก็ดูตัวอย่างตัวละครในเรื่อง ในที่สุดก็แก่ก็ตายเหมือนกันหมด เป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นอนัตตา ถ้าเราหวังติดโลกอยู่หวังการเกิดอยู่เราก็จะมีแต่ความทุกข์ แล้วการเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้หาที่สุดไม่ได้ เป็นว่าบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลายและญาติโยมพุทธบริษัท ในฐานะที่ท่านก็ดีผมก็ดีญาติโยมก็ดี ต่างคนต่างก็เป็นสากยบุตรพุทธจิโนรสเป็นลูกของพระพุทธเจ้าเหมือนกัน เมื่อพระพุทธบิดาทรงแนะนำว่าโลกนี้เป็นทุกข์ การเวียนว่ายตายเกิดเป็นทุกข์ไม่ดี จุดที่มีความสุขจริงๆไม่มีความหนักในจิตนั่นก็คือพระนิพพาน และการไปพระนิพพานเราจะทำไงก็ตัดกิเลสสามตัวคือราคะหรือว่าโลภะแล้วก็โทสะแล้วก็โมหะ แต่การจะยกช้างไปจากอกนี่มันแสนยาก อันดับแรกเราเข้าคอกช้างก่อน เข้าในคอกช้างทางกำลังให้ดีช้างเผลอเมื่อไรจับเมื่อนั้น วิธีเข้าคอกทำยังไง พอเข้าคอกได้อย่างนี้เราจะไม่ตกนรกไม่เกิดเป็นเปรตไม่เกิดเป็นอสุรกายไม่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอีก อย่างเลวที่สุดเราตายจากความเป็นคนจะเป็นเทวดาหรือพรหม ถ้าพบพระศรีอาริยะเมตไตรเมื่อไรไปนิพพานเมื่อนั้น แล้วก็กลับนี้ยังมีพระพุทธเจ้ามาอีก6 องค์ ฟังเทศจากพระพุทธเจ้า6 องค์ไปนิพพานแน่ แต่ความจริงถ้าใช้กำลังใจตามนี้ฟังเทศจบเดียวไปอรหันต์ไปนิพพาน นั่นคือหนึ่งคิดไว้เสมอว่าชีวิตนี้มันจะต้องตาย เราจะไม่ห่วงใยร่างกายเกินไปขณะใดที่ร่างกายมีทรงอยู่เราจะสร้างแต่ความดีไม่สร้างความชั่ว ทำจิตใจให้ผ่องใส ใช้ปัญญาพิจารณาความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ยอมรับนับถือด้วยปัญญา หลังจากนั้นทรงศีลห้าให้บริสุทธิ์คือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ สองไม่ลักทรัพย์สามไม่ประพฤติผิดในกาม สี่ไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่นินทาชาวบ้านไม่ยุให้เขาแตกกันไม่พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์ ห้าไม่ดื่มสุราและเมรัย กำลังใจตั้งไว้ในพรหมวิหารสี่เป็นปกติ ถ้ากำลังใจของบรรดาแต่พุทธบริษัทใดสามารถจับภาวะนิพพานได้ ให้ส่งกำลังใจไปนิพพานเป็นปกติ เมื่อตายจากความเป็นคนก็ไปนิพพานได้ ถ้ายังไม่ไปนิพพานไม่ได้เพียงใดเกิดถ้าบังเอิญเกิดเป็นมนุษย์ก็เกิดได้แค่มนุษย์ลงอบายภูมิไม่ได้ อย่าเป็นคนมีรูปร่างหน้าตาสดทรงสวยผิวพรรณดีมีโรคน้อยมีอายุยืนนาน และเป็นที่รักของชาวบ้านทั่วไป ทรัพย์สมบัติจะบริบูรณ์สมบูรณ์ไม่มีภัยไม่มีอันตราย คนในปกครองของเราจะว่านอนสอนง่ายอยู่ในโอวาท และวาจาของท่านนั้นจะเป็นวาจาเป็นทิพย์คือพูดกับใครคนทุกคนทั้งหลายอยากจะฟัง และสติสัมปชัญญะของบรรดาท่านทั้งหลายจะสมบูรณ์บริบูรณ์คือไม่เป็นโรคประสาทและไม่ใช่โรคบ้า ตามที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสีเลนะสุคติงยันติคนมีศีลมีชีวิตอยู่ก็เป็นสุขตายไปแล้วก็เป็นสุข สีเลนะโภคสมทาคนที่มีศีล มีชีวิตอยู่ทรัพย์สมบัติก็ไม่ฝืดเคืองตายไปแล้วก็มีทรัพย์สมบัติมาก สีเลนะนิพพุติงยันติตายไปแล้วจากความเป็นคน มีหวังได้สิ่งพระนิพพานอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน สัญญาบอกว่าเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี